สวัสดีค่ะ ราคายางวันนี้ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัมละ หกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ราคาทรงตัวนะคะ ไม่ขึ้นไม่ลงต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ หกสิบสามบาทหกสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ หกสิบหกบาทแปดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาประมูลยางแผ่นดิบยางแผ่นดิบคุณภาพดี ราคาอยู่ที่ หกสิบสองบาทแปดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาปรับลดลง เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ ต่อกันที่ยางแผ่นดิบความชื้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ หมายเหตุนะคะ ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกสิบสามบาทหกสิบหกสตางค์ต่อกิโล น้ำหนักโดยประมาณการจ้ะ ราคาประมูลยางแผ่นรมควันนะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสามอยู่ที่ หกสิบหกบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโล ราคาปรับลดลง สิบสอง สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสี่ หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโล ยางแผ่นรมควันชั้นห้า หกสิบหกบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโล ยางแผ่นรมควันฟองอากาศ หกสิบหกบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโล ยางแผ่นรมควันคัตติ้ง ห้าสิบเก้าบาทสิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนอยู่ที่ หกสิบหกบาทแปดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโล น้ำหนักโดยประมาณการนะคะ